หลวงปู่สอขันติโกวัดโพสีจังหวัดนครพนม อดีตพระเกจิชื่อดังเป็นศิษย์สืบสายธรรมหลวงปู่ศรีทัตญาณสัมปันโน อดีตเจ้าวาดวัดพระธาตุท่าอุเทนอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนม พระเกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งลุ่มน้ำสองฝั่งโขงไทยลาวผู้นำในการสร้างพระธาตุท่าอุเทนและพระธาตุบัวบกอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีหลวงปู่สอขันติโกท่านมีนามเดิมว่าสอแก้วดีท่านเกิดในตระกูลชาวนาเกิดเมื่อวันเสาร์ที่ยี่สิบพฤษภาคมพศสองสี่สี่แปด ตรงกับวันแรมสองค่ำเดือนหกปีมะเสง ตามคำบอกเล่าของหลวงปู่ว่าในใบสุทธินั้นระบุวันเดือนปีเกิดและวันที่อุปสมบทคาดเคลื่อนไป โดยระบุว่าท่านเกิดวันที่ยี่สิบพฤษภาคมพศสองสี่หกศูนย์คาดไปสิบสองปีเพราะแม่ของหลวงปู่แจ้งเกิดให้ท่านช้าไปมากและไม่ได้นำเข้าทะเบียนราษฎร์เนื่องด้วยท่านติดตามหลวงปู่ศรีทัตญาณสัมปันโนแห่งวัดพระธาตุท่าอุเทนไปตั้งแต่ยังเด็ก ซึ่งจริงๆแล้วแม่ของท่านบอกเกิดปีพศสองสี่สี่แปดตรงกับปลายสมัยรัชกาลที่ห้าเป็นชาวบ้านบ้านบะวะหมู่สิบตำบลรามราชท่าอุเทนจังหวัดนครพนม บิดาชื่อนายเพ็งแก้วดีเป็นชาวลาวมารดาชื่อนางจันลามศรีครอบครัวมีพี่น้องรวมกันหกคนเมื่อแรกเกิดนั้นหลวงปู่สอขันติโกท่านเล่าให้ฟังว่าแม่ของท่านบอกว่าตอนหลวงปู่เกิดสายลกพันคอจะได้บวชเป็นแน่ ตอนท่านยังเด็กเป็นคนอุปนิสัยชอบทำบุญงดเว้นการฆ่าสัตว์ มักชวนแม่ของท่านเข้าวัดไปฟังพระท่านเทศอยู่บ่อยครั้งท่านได้เข้ารับการศึกษาจนจบชั้นประถมศึกษาปีที่สี่เมื่อครั้งคุณยายและคุณแม่ของท่านพาไปกราบหลวงปู่ศรีทัตญาณสัมปันโนผู้สร้างพระธาตุท่าอุเทนแม่ท่านจึงขอฝากตัวท่านให้เป็นลูกศิษย์และได้ติดตามหลวงปู่ศรีทัตญาณสัมปันโนอยู่รับใช้หลวงปู่ศรีทัตหลวงปู่ศรีทัตจึงบวชเณรให้เด็กชายสอแก้วดีเล่าเรียนวิชาต่างๆจากท่านทั้งธรรมน้อยธรรมใหญ่มูลกัจจายกรรมฐานอุปถากพ่อแม่ครูอาจารย์ได้มีโอกาสหยิบจับอิฐปูนร่วมก่อสร้างพระธาตุท่าอุเทน ติดตามท่านเป็นเวลาหลายปีจนแตกฉานในพระธรรมวินัยบาลี สำหรับสามเณรสอผู้มีความใฝ่รู้ใฝ่เรียนข้ามฝั่งไปมาติดตามพ่อแม่ครูอาจารย์ศรีทัตญาณสัมปันโนจวบจนอายุครบบวชได้ทำการอุปสมบทเมื่อปีพศส องสี่หกแปด อายุ ยี่สิบ ปี ณ อุโบสถวัดโพนแก้ว โดยมีหลวงปู่ศรีทัตญาณสัมปันโนเป็นพระอุปัชฌาย์และยังติดตามอยู่รับใช้หลวงปู่ศรีทัตที่พระบาทโพนสัน สปป.ลาว ร่วมสร้างพระพุทธบาทโพนสันเมืองท่าพระบาท ท่านได้เห็นญาณบารมีของพระอาจารย์ของท่าน เมื่อมีอุบาสกอุบาสิกาเข้ากราบหลวงปู่ศรีทัต เหล่าลูกศิษย์ได้ถามกับท่านว่า อัญญาครูอยากฉันอะไร พรุ่งนี้จะทำมาถวาย หลวงปู่ศรีทัตตอบว่า อะไรก็ได้ แต่เหล่าลูกศิษย์ก็ขยันขยอจะให้ท่านตอบให้ได้ ท่านจึงบอกว่าแกงหน่อไม้ก็ได้ เหล่าลูกศิษย์จึงตอบว่าช่วงนี้มันไม่ใช่ฤดู คงไม่มีพอจะได้แกง หลวงปู่ศรีทัตตอบว่าลองพากันไปดูสิที่โคนไผ่นั่น มีหน่อขึ้นเยอะแยะ พวกเราลูกศิษย์ก็พากันมองหน้ากันยกใหญ่ แล้วกระซิบกันว่ามันจะมีได้ยังไงก็เมื่อวานไปมาแล้ว แต่หลวงปู่ศรีทัตก็เอ่ยบอกว่าเมื่อวานไม่มี แต่วันเนี้ยมีไปเอามาแกงได้เลย เหล่าบรรดาลูกศิษย์จึงพากันตกใจว่าท่านได้ยินได้อย่างไร พอออกจากวัดชาวบ้านจึงพากันไปดู ปรากฏว่ามีหน่อไม้เต็มไปหมด ต่างพากันยกมือสาธุขึ้นเหนือหัว แล้วนำหน่อไม้ออกมาแกง ในวันรุ่งขึ้นนำมาถวายหลวงปู่ศรีทัต ชาวบ้านจึงพากันถามกับหลวงปู่ศรีทัตว่า หน่อไม้มาจากไหนครับ หลวงปู่ศรีทัตตอบว่า ก็มาจากกอมันนั่นแหละ ครูบาสอในขณะนั้นจึงคิดในใจ ด้วยญาณบารมีของท่านอาจารย์โดยแท้ จึงทำให้ท่านอยากเล่าเรียนทางวิชาคาถาอาคมจากหลวงปู่ศรีทัตจนแตกฉานในทุกอย่าง หลวงปู่สอขันติโก ท่านอยู่ร่วมสร้างพระบาทโพนสันกับหลวงปู่ศรีทัตเป็นระยะเวลาหนึ่ง จึงได้ออกธุดงค์ไปยังสถานที่ต่างๆ ตามป่าเขา ถ้ำ ภูผาต่างๆ มักเจอกับสัตว์ร้าย เสือ ช้างบ่อยครั้ง ท่านเล่าว่ามันมักมานั่งเฝ้า เวลาท่านนั่งสมาธิ ท่านก็จะแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์เหล่านั้นเป็นประจำ หลวงปู่สอท่านออกธุดงค์ข้ามไปมาทั้งฝั่งไทยและลาว เสาะแสวงหาสถานที่ปลีกวิเวก เป็นเวลาสิบปี จนได้ทราบข่าวอาการป่วยของโยมแม่ ในขณะนั้นหลวงปู่มีอายุ สามสิบสอง ปี พรรษาที่ สิบสอง จึงทำการลาสิกขาและรีบเดินทางมาดูแลแม่ผู้ให้กำเนิด กลับมาดูแลแม่ของท่านจนถึงวาระสุดท้ายของคุณแม่จันเป็นระยะเวลาเพียงครึ่งปีได้ทำการอุปสมบทใหม่อีกครั้ง หลวงปู่สอจึงกลับออกมาธุดงค์อีกข้ามไปยังฝั่งลาวบ้านบุงท่านจำพรรษาเพื่อพัฒนาวัดบ้านบุงอยู่หลายปีก็ออกเดินทางไปพบหลวงปู่ศรีทัตอีกครั้งเฝ้าอุปถากอยู่กับท่านจนหลวงปู่ศรีทัตละสังขารท่านบอกคุณครูบาอาจารย์เราระลึกถึงท่านเสมอ เมื่อแล้วเสร็จจากทุกสิ่งแล้วท่านก็กลับมาที่ฝั่งไทยมาจำพรรษาที่วัดโพสีบ้านบาวะตำบลลามราชท่าอุเทนจังหวัดนครพนม ในขณะนั้นยังมีครูบาอาจารย์ที่เป็นทั้งสหธรรมิกและศิษย์ผู้พี่หลายๆท่าน ท่านเล่าว่าท่านมักจะไปกราบและอุปถากหลวงปู่สนท่าดอกแก้วศิษย์ผู้ใหญ่ในองค์หลวงปู่ศรีทัตญาณสัมปันโน ซึ่งมีศักดิ์เป็นศิษย์ผู้พี่ของท่าน แต่ท่านก็ยกให้เป็นอาจารย์อีกท่านหนึ่งของท่านเลยทีเดียว นอกเหนือจากหลวงปู่สนแล้วยังมีหลวงปู่คานคันธิโยหลวงปู่จันเขมิโยวัดศรีเทพผู้เป็นศิษย์ผู้พี่ขอศึกษากับท่านอยู่เป็นระยะหลวงปู่สอในวัยชรากับบ้านเกิดอยู่จำพรรษาพัฒนาวัดโพสีมาโดยตลอดเป็นศูนย์รวมจิตใจของเหล่าศิษยานุศิษย์พี่น้องประชาชนใกล้ไกลคุณงามความดีที่ท่านสะสมมาเป็นดังพระอริยะบุคคลแห่งยุคนี้ หลวงปู่สอท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงไม่มีโรคประจำตัว ถึงแม้จะอยู่ในวัยหนึ่งร้อยสิบสี่ปีจนมาถึงปลายเดือนสิงหาคมพ.ศ. สองห้าหกสอง ท่านอาพาธได้เข้ารับการรักษาพยาบาลณโรงพยาบาลนครพนมเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์ มีอาการดีขึ้นตามลำดับก่อนจะออกจากโรงพยาบาลกลับวัดได้เพียงหนึ่งวัน ในเช้ามืดของวันที่หกกรกฎาคมพ.ศ. สองห้าหกสอง ท่านมีอาการไม่รู้สึกตัวจึงได้เข้ารับการรักษาอีกครั้งโดยท่านรู้สึกตัวที่โรงพยาบาลอีกครั้งมีอาการความดันต่ำเกล็ดเลือดต่ำมีน้ำในปอดเนื่องจากอาการสำลักน้ำในขณะนั้นความเมตตาของท่านมีมากล้นเหลือเกินยังให้พรเหล่าลูกศิษย์ด้วยวาจาสุดท้ายว่า อยู่ดีมีแหงมีความสุขความเจริญเด้อ หลังจากนั้นท่านก็ไม่พูดอะไรอีกแต่ก็รู้สึกตัวอยู่ตลอด จนถึงช่วงเย็นท่านสั่งไว้ให้พากลับวัด จึงนำท่านกลับวัดโพสี พอถึงวัดได้ประมาณยี่สิบนาทีท่านก็ละสังขารด้วยอาการสงบในเวลา สิบแปดจุดสิบสอง นาทีวันที่หกกรกฎาคมพ.ศ. สองห้ ห้าหกสอง สิริอายุ หนึ่งร้อยสิบสี่ ปี แปดสิบสอง พรรษา หลวงปู่สอพันธุโล นามสกุลขันเงิน ท่านเกิดเมื่อวันพฤหัสบดีเดือนแปดปีละกา ตรงกับวันที่เจ็ดกรกฎาคม พศสองสี่หกสี่ ที่บ้านทุ่งมน ตำบลทุ่งมน อำเภอลุมพุก จังหวัดยโสธร บิดาชื่อนายตาขันเงิน มารดาชื่อนางขอขันเงิน มีพี่น้องร่วมมารดาเดียวกันสองคน เป็นชายทั้งหมด คนแรกคือหลวงปู่สอพันธุโล คนที่สองคือนายหมอขันเงิน ปัจจุบันอยู่บ้านเดือ อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย หลวงปู่สอพันธุโล สมัยที่ท่านเป็นฆราวาสนั้น เป็นคนที่ชอบสนุกสนานล่าเริง เข้ากับหมู่คณะได้ทุกคน ขณะเดียวกันก็ยังเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความสามารถในการกล่าวกลอนสดหรือพยาของคนอีสาน เป็นที่ชอบใจของผู้ฟัง ทำให้คนแปลกใจว่าทำไมหลวงปู่จึงมีความสามารถมากเช่นนั้นจริงๆ ทั้งๆที่หลวงปู่สอเรียนจบเพียงชั้นป สาม แต่ถึงท่านจะชอบสนุกสนานลื่นเริง นิสัยประจำตัวอย่างหนึ่งของท่านที่มีอยู่ตลอด คือความอดทน ความขยันหมั่นเพียร ซึ่งนับว่าเป็นคุณสมบัติอันสำคัญยิ่งที่ส่งผลให้การทำความเพียรของท่านในภายหลังจากอุปสมบทแล้ว มีความเด็ดเดี่ยวมั่นคง และเจริญก้าวหน้าไปโดยลำดับ เมื่อครั้งที่ใช้ชีวิตฆราวาสอยู่นั้น เมื่ออายุได้ประมาณ ยี่สิบ ปีเศษ หลวงปู่สอได้แต่งงานกับนางบับ ซึ่งเป็นหญิงสาวชาวบ้านเดียวกันนั่นเอง หลังจากแต่งงานมีครอบครัวแล้ว ความรับผิดชอบทุกอย่างก็ตกอยู่กับท่าน เพราะท่านเป็นหัวหน้าครอบครัว จะต้องตื่นแต่เช้าขยันทำการงาน หนักเอาเบาสู้ โดยหวังจะให้ภรรยาและลูกๆมีความสุข บางครั้งต้องเดินทางรอนแรมไปต่างจังหวัด เพื่อหาเงินมาจุนเจือครอบครัว หลายครั้งเมื่อกลับมาถึงบ้านก็มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกับภรรยาบ้าง ตามประสาของฆราวาสเหมือนลิ้นกับฟัน ที่ต้องกระทบกันอยู่ทุกวัน ในช่วงมีครอบครัวนี้ ท่านมีบุตรสามคนดังนี้คือ หนึ่ง นางอ่างขันเงิน ปัจจุบันอยู่บ้านหนองแสง ตำบลสิงห์ อำเภอเมืองจังหวัดยโสธร สอง เป็นผู้ชายไม่ทราบนาม ปัจจุบันได้เสียชีวิตแล้ว สาม นางนางขันเงิน ปัจจุบันอยู่บ้านหนองแสง ตำบลสิงห์ อำเภอเมือง จังหวัดยโสธร สาเหตุแห่งการออกบวช ความคิดครั้งแรกก่อนแต่งงานท่านคิดว่า ชีวิตจะมีความสุขมีความราบรื่น แต่สุดท้ายก็คิดได้ตามหลักสัจธรรม ว่าการมีครอบครัว เป็นการทำให้หมดอิสรภาพแทบทุกอย่าง ต้องแบกภาระมากมาย จิตใจก็หมกมุ่นอยู่แต่ในเรื่องของฆราวาสวิสัย ในกิจการงานจนไม่มีเวลาเป็นของตนเอง ชีวิตมีแต่ความทรมานเร่าร้อนเหมือนนั่งอยู่บนกองไฟ ความรู้สึกเช่นนี้ไม่ได้เกิดขึ้นกับฆราวาสโดยทั่วไปมากนัก นอกจากผู้มีบุญบารมีเก่าที่เคยสั่งสมมาในอดีตชาติเท่านั้น หลวงปู่สอได้ตัดสินใจบอกความประสงค์ของท่านต่อภรรยาว่าท่านปรารถนาจะออกบวชเพราะรู้สึกเบื่อหน่ายต่อการครองเรือนแต่ภรรยาของท่านก็ไม่เห็นด้วย เนื่องจากอยู่ในระหว่างการสร้างเนื้อสร้างตัวและลูกๆก็เล็กอยู่ หลวงปู่สอไม่ละความพยายามเมื่อมีโอกาสก็ขออนุญาตออกบวชอยู่เสมอจนภรรยาของท่านต้องยินยอม แต่มีข้อแม้ว่าต้องออกบวชเพียงสิบห้าวันเท่านั้น การบวชครั้งแรกในปีพ.ศ. สองสี่เก้าหกขณะอายุของหลวงปู่สอได้สามสิบสองปีท่านได้เข้าสู่ร่มกาสาวพักเป็นครั้งแรกณพัทธสีมาวัดศรีธรรมารามตำบลในเมืองจังหวัดยโสธรโดยมีพระครูประหลัดบุญสิงห์เป็นพระอุปัชฌาย์พระครูสังฆลักษณ์เป็นพระกรรมวาจาจารย์พระมหาสายเป็นพระอนุสาวนาจารย์ได้รับฉายาว่าพันธุโล หลวงปู่สอพันธุโลได้เล่าว่าท่านมีความสุขใจและมีความพอใจมากที่ได้บวชสมความตั้งใจ ทำให้มีความปลอดโปร่งเหมือนบุคคลที่เป็นโรคแล้วหายจากโรคเหมือนบุคคลที่ถูกคุมขังแล้วหลุดพ้นจากที่คุมจิตใจมีความสงบเยือกเย็นมองเห็นชีวิตแห่งการบวชเป็นทางที่จะแสวงหาความสุขได้อย่างแท้จริง ในการบวชครั้งนี้หลวงปู่สอท่านพยายามที่จะทำตามกำหนดเวลาของภรรยาคือบวชสิบห้าวันแต่ในขณะที่บวชอยู่นั้นมีความรู้สึกสบายกายสบายจิตคิดว่าจะบวชให้นานที่สุดและท่านก็ได้ขอผัดผ่อนภรรยาเรื่อยมาสุดท้ายเมื่อครบสิบห้าวันท่านก็ไม่ได้สึกตามที่ภรรยากำหนดไว้จึงทำให้ท่านได้อยู่ในเพศพรหมจรรย์และปฏิบัติธรรมเพื่อความสงบสันติแห่งใจเรื่อยมาถึงสองพรรษา ในปีพ.ศ. สองสี่เก้าหกซึ่งเป็นพรรษาแรก หลวงปู่สอท่านได้จำพรรษาอยู่ที่วัดบ้านหนองแสงตำบลสิงห์อำเภอเมืองจังหวัดยโสธร ซึ่งขณะนั้นหลวงปู่บุญมีเป็นเจ้าอาวาสอยู่ท่านได้แนะนำสั่งสอนข้อวัดปฏิบัติตลอดถึงในการอบรมด้านสมาธิภาวนา ครั้นต่อมาในพรรษาที่สองพ.ศ. สองสี่เก้าเจ็ด หลวงปู่สอท่านได้ไปจำพรรษาและฝึกภาวนาอยู่กับหลวงปู่พันวัดป่าหนองไค้ซึ่งเป็นวัดที่อยู่ใกล้เคียงกับวัดบ้านหนองแสง หลวงปู่สอท่านเล่าว่าในพรรษานี้ท่านได้ตั้งใจท่องปาฏิโมกข์และสามารถท่องได้จบภายในยี่สิบเก้าวันซึ่งนับว่าเป็นพระผู้มีความเพียรและความจำดีเป็นเลิศผู้หนึ่ง และในขณะที่หลวงปู่สอกำลังมีความสุขอยู่กับการปฏิบัติธรรมในช่วงสองพรรษานี้ก็จำต้องมีอุปสรรคเข้ามาขัดขวางทำให้ต้องจำใจสละเพศพรหมจรรย์ที่สูงส่งนี้ไป คือในปีพ.ศ. สองสี่เก้าแปด ภรรยาของท่านได้มาขอร้องให้สึกเพื่อให้ไปช่วยทำบ้านใหม่ปรับปรุงที่อยู่อาศัยให้ดีขึ้นเพื่อทำให้ครอบครัวได้เกิดความอบอุ่นใจมีความมั่นคงในเรื่องที่อยู่อาศัย ซึ่งท่านก็ต้องจำใจที่จะต้องสึกออกไปด้วยความอาลัยเสียดาย ถึงกระนั้นก็ตามหลวงปู่สอว่าแม้ท่านจะออกไปเป็นฆราวาสแล้วก็ตามแต่จิตใจก็ยังมีความรู้สึกว่าตัวเองยังเป็นพระอยู่และตั้งใจอย่างแน่วแน่ว่าเมื่อใดหรือวันใดก็ตามที่ทำภารกิจทางครอบครัวเสร็จสิ้นลงแล้วเมื่อนั้นหรือวันนั้นท่านจะเข้าอุปสมบททันที บวชครั้งสุดท้ายหลวงปู่สอเล่าว่าการที่ท่านต้องจำใจสึกออกไปนั้นเนื่องจากบ้านเรือนที่ทำไว้ก่อนหน้านี้อยู่ในสภาพไม่ดีเลยเพราะฉะนั้นต่อไปนี้ท่านจะต้องทำทุกอย่างให้ดีที่สุดเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาอีก ปรากฏว่าในช่วงนี้หลวงปู่สอต้องทำงานทุกอย่างชนิดหามรุ่งหามค่ำไม่มีเวลาที่จะไปเที่ยวเตร่หรือสนุกสนานกับใคร มุมานะทำงานทุกอย่างด้วยตนเองอย่างอดทนใช้เวลาอยู่ประมาณสองปีงานต่างๆจึงเสร็จเรียบร้อยในตอนเย็นวันหนึ่งหลวงปู่สอท่านได้บอกความประสงค์ของท่านให้ภรรยาทราบว่าท่านปรารถนาจะเข้าสู่ร่มกาสาวพักอีกครั้งหนึ่งซึ่งในครั้งนี้ภรรยาท่านก็ไม่ห้ามแต่กลับอนุโมทนาในความตั้งใจดีของท่าน เมื่อตัดสินใจแน่วแน่เช่นนั้นท่านจึงเดินทางลงไปภาคใต้เพื่อทำงานรับจ้างหาเงินมาซื้อเครื่องบริขารและจัดงานบวชของท่านเอง มีอยู่ครั้งหนึ่งซึ่งควรบันทึกไว้เพื่อแสดงถึงสัจจะบารมีและอธิษฐานบารมีของท่านก็คือครั้งนั้นขณะลงเรือไปในทะเลเพื่อข้ามฟากไปทำงานซึ่งอยู่จังหวัดหนึ่งทางภาคใต้เรือเกิดเครื่องเสียอยู่หลายวันช่างเครื่องพยายามแก้ไขอย่างไรก็แก้ไขไม่ได้ ในช่วงที่มีอุปสรรคเช่นนี้หลวงปู่สอซึ่งในขณะนั้นคือนายสอได้นั่งสมาธิแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานว่า ข้าพเจ้ามาครั้งนี้ก็หวังที่จะหาเงินไปจัดงานบวชของตัวเองถ้าหากบุญที่ข้าพเจ้าจะได้บวชในพระพุทธศาสนามีอยู่ขอให้เครื่องนี้ติดและใช้งานได้ดีดังเดิมปรากฏว่าเครื่องเรือเกิดติดขึ้นจริงๆและเข้าสู่ฝั่งได้ท่านทำงานได้เงินพอสมควรแล้วก็กลับบ้านหนองแสงเพื่อจัดงานบวชตามความตั้งใจ หลวงปู่สอวัดป่าบ้านหนองแสงในปีพ.ศ. สองห้าศูนย์หนึ่งท่านจึงได้อุปสมบทอีกครั้งในวันที่หนึ่งกรกฎาคม พ.ศ. สองห้ ห้าศูนย์หนึ่ง ในขณะที่มีอายุ สามสิบเจ็ด ปี ณ พัทธสีมาวัดศรีธรรมาราม ตำบลในเมือง จังหวัดยโสธร โดยมีพระอุปัชฌาย์และพระอาจารย์สวดชุดเดิม เมื่อได้อุปสมบทแล้ว หลวงปู่สอท่านพยายามฝึกฝนอบรมตัวเอง ด้วยการทำข้อวัดปฏิบัติและฝึกสมาธิภาวนาอย่างสม่ำเสมอ ท่านได้เร่งประกอบความเพียรมากขึ้นโดยลำดับ เพราะท่านตั้งใจไว้อย่างแรงกล้าว่า ในการบวชครั้งนี้จะต้องให้รู้ธรรมให้เห็นธรรมให้ได้ ถ้าไม่รู้ไม่เห็นธรรม ถึงจะตายก็ยอมตายไม่เสียดายชีวิต เพราะฉะนั้นหลวงปู่สอท่านจึงมีลักษณะเด็ดเดี่ยวและอาถรรพ์ในการประกอบความเพียรและมีลักษณะนิสัยอย่างหนึ่งของท่านก็คือท่านไม่ชอบคลุกคลีกับหมู่คณะหรือญาติโยม หากมีธุระจำเป็นใดที่จะต้องเกี่ยวข้องก็จะทำหรือพูดแต่พอประมาณเท่านั้นเอง เพราะเหตุนี้เองเมื่อท่านยังอยู่ในวัยหนุ่มท่านจึงชอบเที่ยววิเวกไปตามสถานที่ต่างๆ ฝึกฝนอบรมจิตใจจนแข็งแกร่ง แม้เมื่อมีปัญหาอุปสรรคใดๆเกิดขึ้นจากการภาวนาท่านจะรีบเข้าไปกราบเรียนขอคำแนะนำจากครูบาอาจารย์ผู้ที่เคารพนับถืออยู่เสมอกับพระมหาเถระที่หลวงปู่ท่านให้ความเคารพนับถืออย่างยิ่งและไปพักปฏิบัติธรรมรับการแนะนำสั่งสอนจากท่านเป็นประจำคือหลวงปู่เทศเทศลังสีหลวงปู่ชอบฐานสโมหลวงปู่ขาวอนาลโยหลวงปู่อ่อนยานสิริหลวงปู่ฟั่นอาจารโลหลวงปู่มหาบัวญาณสัมปันโนและหลวงปู่เหรียญวรลาโภนอกจากนี้แล้วก็ยังมีครูบาอาจารย์ที่ท่านได้เคยเดินทางไปธุดงค์ด้วยกันเช่นหลวงปู่สามหลวงปู่บัวพาหลวงปู่บุญมีและหลวงปู่มหาบุญมีเป็นต้น ในพรรษาแรกนี้หลวงปู่สอท่านได้จำพรรษาอยู่ที่วัดบ้านหนองแสงศึกษาอบรมข้อปฏิบัติอยู่กับหลวงปู่บุญมีพอออกจากพรรษาแล้วท่านจึงเดินทางไปจังหวัดอุดรธานีเพื่อศึกษาข้อวัดปฏิบัติกับหลวงปู่มหาบัว วัดป่าบ้านตาดอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี ซึ่งในครั้งนั้นท่านต้องเดินทางธุดงค์รอนแรมพักภาวนาไปเรื่อยๆโดยไม่ได้เร่งรีบอะไร กว่าจะถึงจังหวัดอุดรธานีก็ใช้เวลาหลายวันและเมื่อเข้าสู่วัดป่าบ้านตาดอันเป็นสำนักปฏิบัติธรรมที่มีชื่อเสียงที่ท่านปรารถนาแล้วก็เข้าถวายสักการะหลวงปู่บัวญาณสัมปันโนมอบถวายกายใจให้ท่านอบรมสั่งสอนและทำให้การปฏิบัติธรรมของท่านก้าวหน้าไปโดยลำดับในปีพ.ศ. สองพัน ห้าศูนย์สอง ซึ่งเป็นพรรษาที่สองของหลวงปู่สอ ท่านได้จำพรรษาอยู่ที่วัดป่าบ้านตาดจังหวัดอุดรธานี ในพรรษานี้ท่านได้เร่งความเพียร เพราะเห็นว่าเป็นโอกาสอันดีที่จะได้ศึกษาอบรมกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้ทรงคุณธรรม และในพรรษานี้เองที่หลวงปู่สอท่านได้นิมิตเห็นงูใหญ่ตัวสีทองเลื้อยเข้ามาหาในกุฏิในขณะนั่งสมาธิอยู่ แล้วก็ดันตัวท่านขึ้น ขดลำตัวเป็นวงกลมให้ท่านนั่ง ซึ่งนิมิตอันนี้เองเป็นจุดที่เริ่มต้นที่จะให้ได้มาซึ่งพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อเจ็ดกษัตริย์ อันเป็นพระพุทธรูปคู่บุญบารมีหลวงปู่สอ ท่านเล่าว่าเมื่อปรากฏนิมิตเช่นนั้นแล้ว ท่านได้เล่าถวายหลวงปู่บุญมีฟัง ต่อมาเมื่อหลวงปู่มหาบัวทราบ จึงเรียกท่านไปสอบถามความเป็นไปต่างๆ ในขณะเกิดนิมิต และสุดท้ายหลวงปู่มหาบัวท่านก็ได้สั่งกำชับไม่ให้พูดให้ใครฟังอีก มันจะเกิดอะไรขึ้นก็อย่าไปสนใจ ให้พิจารณาลงสู่ไตรลักษณ์ คืออนิจจัง ทุกขังอนัตตา เพราะหากเราส่งใจหลงไหลได้ปลื้มไปกับนิมิตที่ปรากฏ จะทำให้การปฏิบัติธรรมเนิ่นช้า และอาจเกิดวิปลาสได้ง่าย หลวงปู่สอเองท่านก็รับฟังคำแนะนำตักเตือนของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ด้วยดี พอถึงฤดูการออกพรรษา ซึ่งเริ่มย่างเข้าสู่ฤดูหนาว หลวงปู่สอได้กราบลาพ่อแม่ครูอาจารย์ หลวงปู่มหาบัวญาณสัมปันโน ไปเที่ยวธุดงค์แถวจังหวัดหนองคายและจังหวัดเลย เพื่อหาประสบการณ์ ในสมัยนั้นเมื่อสามสิบกว่าปีมาแล้ว ทั้งสองจังหวัดนี้ป่าเขายังอุดมสมบูรณ์มาก อาจเรียกได้ว่าเป็นลักษณะป่าช้าดงเสือ เมื่อเดินทางผ่านไปพบสถานที่ใด เหมาะแก่การเจริญจิตภาวนา ท่านก็จะหยุดพักภาวนาเจ็ดวันบ้าง สิบห้าวันบ้าง บางแห่งพักนานเป็นเดือนๆก็มี และมีอยู่ครั้งหนึ่ง ท่านไปพักอยู่บ้านนาบะฮี มีอาชีพเป็นชาวไร่ ทำมาหากินกันอยู่สามครอบครัว ท่านได้อาศัยญาติโยมทั้งสามครอบครัวนี้ในการบิณฑบาต บางวันก็ได้ข้าวกับเม็ดกระบก บางวันก็ข้าวกับพริกและปลาร้า ท่านบอกว่าแม้อาหารการฉันจะอัตคัดขัดสน แต่การทำความภาคเพียรทำสมาธิภาวนาดีมาก จิตใจมีความปลอดโปร่ง สบายไม่เป็นทุกข์ ไม่เป็นกังวลกับสิ่งใดๆ ตรงที่หลวงปู่สอพักภาวนานี้ เป็นถ้ำที่ชาวบ้านเรียกว่าถ้ำพระ ถ้ำแห่งนี้สมชื่อสมนามจริงๆ เพราะคนที่จะอยู่ได้ต้องมีจิตใจเป็นพระ คือต้องมีความอดทนเข้มแข็งจริงๆ ถ้าใครอยากจะเป็นพระให้มาภาวนาที่ถ้ำนี้ เมื่อเที่ยวธุดงค์แสวงหาความสงบเย็นใจไปตามจังหวัดต่างๆ พอสมควรแล้ว หลวงปู่สอจึงวกกลับมาทางจังหวัดอุดรธานีอีกครั้ง